ต่อจากนั้นเวลา 16:10 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงษ์ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และรองประธานโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมคณะ นำนายไพรินทร์ ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และนางพุทธชาติมุกดาประกรณ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ การบริหารและบำรุงรักษาระบบดังกล่าว ในวิทยากำปงเฌอเตียว ราชอาณาจักรกัมพูชา นายไพรินทร์ ชูโชติถาวร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารกลุ่มปตท.เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน การสรุปข้อมูลการดำเนินงานเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาของกลุ่มปตท.และข้อมูลสถาบันการศึกษาของสาธารณรัฐเกาหลี